สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random เกี่ยวกับดวงความรักของคุณที่ถูกคลิปนี้ดึงดูดเข้ามานะคะ โดยจะให้พี่ไพ่บอกมาเป็น keyword 3คำเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงเวลานี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ความรักของคุณนะคะ ที่ถูกคลิปนี้ดึงดูดเข้ามาจะเป็นอย่างไร ใบแรก Doorway อ้าว Lighthouse มาอีกแล้ว Strawberry คำใบ้นะคะ 3คำจากพี่ไพ่คำแรกคือ ประตูนะคะ มีประตูบานหนึ่งที่มันน่าสนใจมาก แต่คุณน่ะจะกล้าเปิดหรือเปล่า เหมือนกับว่าไพ่กำลังบอกคุณไปในทิศทางอ้อมว่า คุณจะกล้าเปิดใจหรือเปล่านะทางเลือกใหม่ ประตูก็เหมือนกับเป็นทางเลือกอะเปิดไปรับสิ่งใหม่ๆ เปิดไปเจอคนใหม่ๆ กล้าหรือเปล่านะถามใจตัวเองดู และคำที่สองคือประภาคารนะคะคำนี้นะคะบ่งบอกถึงใครบางคนน่ะที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ไม่ห่างไปไหนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ไม่ว่ายามสุขหรือยามทุกข์เขาจะเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ มั่นคงเชื่อถือได้ และพร้อมที่จะปกป้องคุณนะคะ และสุดท้ายสตรอเบอรี่เป็นเรื่องของช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการผ่อนคลายนะคะ ความสนุกสนานเห็นไหมสีสันสตรอเบอรี่สดใสนะคะ อาจจะมีการปิกนิก หรือมีช่วงเวลาแห่งการโรแมนติกเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของคุณที่ถูกคลิป Random นี้ดึงดูดเข้ามา ตอนนี้พลังงานคุณเป็นอย่างไรนะคะ อัศวินดาบ The Emperor Death 9เหรียญ 6ถ้วย ควีนถ้วย พลังงานของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อย ไปนู่นมานี่นะคะ อาจจะเป็นช่วงแบบไปงานนะคะ ไปงานนู้นงานนี้ เป็นงานเฉลิมฉลองรื่นเริงก็ได้นะคะ หรือออกงานบริษัทสัมมนาอบรม หรืองานปาร์ตี้สังสรรค์ในหมู่เพื่อนเก่านะคะ หรือโรงเรียนเก่าหรือที่ทำงานเก่าก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่คิดแล้วต้องลงมือทำใจร้อนนะคะ มีความเข้มแข็ง มีความเรียกได้ว่าถ้าคนไม่รู้จักคุณเขาจะดูว่าคุณหยิ่งนะคะ เพราะคุณดูมีอำนาจดูสิ มีอำนาจ มีบารมีนะคะ โดดเด่น มีพลังอะนะคะคุณยิ่งคุณนั่งเฉยๆคุณก็ดูน่าเกรงขามดูน่ากลัวแล้วอะไม่ใช่ว่าน่ากลัวแบบดูไม่ดีนะคุณดูดีมากอะ ดูดีมากจนใครๆเขาก็ ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้คุณอะด้วยรัศมีด้วยออร่า นะคะด้วยความเป็นคุณคุณทั้งเก่งทั้งฉลาดทั้งมีชื่อเสียงฐานะก็มั่นคง นะคะและแถมคุณยังเป็นเสือยิ้มยากอีกไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตามคุณจะเป็นคนแบบนี้ นะคะแต่งตัวดีมีรสนิยมเนี้ยบ นะคะหากคุณมีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine คุณน่าจะเป็นคนที่ไว้หนวดไว้เคราด้วยนะคะ อาจจะมีผมหยักโศกนะคะหากคุณมีพลังงานฝ่ายหญิงหรือ feminine นะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม คุณดูเหมือนเป็นคนที่แบบเข้มแข็งอะ ไม่พูด นะคะเป็นคนที่ไม่พูดแม้ว่าจะเคยผ่านเรื่องราวเลวร้ายมาก็ตามนะคะบางคนบางเคสอาจจะสูญเสียคนรัก หรือสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป นะคะแต่คุณก็เดินออกมาจากจุดๆนั้นแล้วอะ คุณหันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นแล้ว นะคะ แต่มันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะแบบ คิดว่าจะทำยังไงต่อไป นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้เพราะตอนนี้ดูเหมือนคุณแบบหันหลังให้แล้วอะ คุณอยู่เป็นโสดได้ นะคะโสดสวยและรวยมาก แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ ลดอีโก้แล้วด้วยนะตอนนี้คุณเปลี่ยนตัวเองแล้วอะจากคนที่เคยมีพลังงาน ยิ่งใหญ่นะอัตราตัวตน ตัวกูของกูยึดติดไม่ค่อยยอมลงให้กับใครเชื่อมั่นในตัวเอง ตอนนี้คุณรู้ว่า ทุกอย่าง มันก็มี ดีแล้วก็มีเสียในจุดเดียวกันน่ะหากยังเป็นคนแบบนั้นอยู่ คุณก็เรียนรู้ว่ามันมีแต่จะพังอะนะคะคุณกลายเป็นคนใจดีกลายเป็นคนน่ารัก หากว่ามีเรื่องอะไรที่คุณจะช่วยเหลือผู้อื่นได้คุณจะทำทันทีนะคะ และความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรเอ่ยขอดูหน่อย สี่ดาบ Temperance เด็กถือเหรียญ 8เหรียญ 4ถ้วย มีเกณฑ์ว่าคุณน่าจะเป็นโสดนะคะ อาจจะเพิ่งเจ็บจบจากความรักมา หรือบางคนจบมานานแล้วแต่มันก็ยังมีความรู้สึกเสียใจอยู่อะ ตอนนี้คุณเหมือนหันกลับมารักตัวเองหันกลับมาดูแลตัวเอง คุณรู้แล้วนี่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการรักตัวเอง ไม่มีใครมาเติมเต็มให้เรานอกจากเราทำนะคะ บางคนอาจจะสูญเสียคนรักก็ได้นะคะ เนี่ยแล้วยังทำใจไม่ได้ เห็นไหมในรูปนี้ Temperance เหมือนกับการกรวดน้ำเลยเหมือนกันนะกรวดน้ำไปให้คนที่รัก เนี่ยบางคนบางเคสนะไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกคนนะคะบางคนบางเคสอาจจะสูญเสียคนรัก นะคะเขาได้จากคุณไปมันทำให้คุณ พยายามฮีลใจพยายามทำตัวเองให้มีความสุข พยายามจะเริ่มต้นใหม่พยายามจะรักตัวเอง นะคะคุณดูเหมือนแบบ มีไอเดียในการที่จะ มุ่งไปทางเรื่อง เก็บเงินการเงินการทำงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆมากกว่า เพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่มันฮีลคุณได้และเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณน่ะ โฟกัสนะคะ โฟกัสอยู่กับเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยเพราะเวลาคุณทำงานคุณก็จะแบบ ประณีตมาก นะคะมีสมาธิมองอยู่แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าตั้งอกตั้งใจทำงานมาก งานคุณจะเนียบมาก นะคะคุณจะ ไม่สนใจในเรื่องของความรักอะเพราะคุณยังเศร้าอยู่เลยอะ เจ็บปวดนะคะ เนี่ยมีถ้วยมาให้เลือกมากมาย แต่คุณก็ไม่สนใจ นะคะคุณยังตัดใจไม่ได้ คุณยังลืมปมความรักครั้งเก่าไม่ได้นะคะคุณบางคนอาจจะมีคนรักที่รักกันมาก นะคะแล้วจากกันไป นะคะไม่ว่าจะจากเป็นหรือจากตุยก็ตาม แต่คุณก็ยังเสียใจอยู่ นะคะ ในกรณีของคนที่จากเป็นคุณก็ พยายามฮีลใจตัวเองแล้วก็ ยังหวังว่าเขาจะกลับมานะคะในกรณีของคนที่จากตุยก็ คุณก็เศร้าอ่ะ คุณยังเศร้าอยู่เลยนะ แล้วคุณก็ทำแต่งานเนี่ย นะคะทำแต่งานไปเรื่อยๆคือสรุปว่าคุณ น่าจะยังโสดอยู่ แล้วทิศทางความรักของคุณจะเป็นยังไงคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ไหมจะมีคนเข้ามาไหมหรือจะยังไงโสดต่อไป หนึ่งไม้เท้า เก้าเหรียญ เจ็ดไม้เท้า สองดาบ ควีนถ้วย คุณเหมือนคนที่คิดมากคิดเยอะคิดนานเลยนะในเรื่องของความรักในการที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มีคนจีบคุณไหมมีแต่มันไม่ง่ายอะนะคะเหมือนคุณอยู่ตัวคนเดียวได้อะ คุณอยู่อย่างมีความสุขโสดอย่างมีความสุข ตอนนี้คุณกลัวมากๆเลยอะนะคะกลัวกับการที่จะเริ่มต้นใหม่กลัวกับความสัมพันธ์ แต่ก็มีใครบางคนพยายามจะเข้าหาคุณ นะคะเขาชอบคุณจริงๆแต่คุณก็ยังนิ่ง นะคะยืนอยู่สวยๆอย่างเงี้ยนะทำงานไปเรื่อยๆ แต่งชุดสวยๆ ใส่กระโปรงสวยๆ ชอบถ่ายรูป ชอบธรรมชาติ ชอบผลไม้ ชอบต้นไม้ นะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่างที่บอกคุณผ่านจุดที่มัน รู้สึกเศร้ารู้สึกแย่มาแล้วอะณตอนนี้คุณก็เลยขอโสดสักพักหนึ่งดีกว่า แต่ก็มีใครบางคน เขาอยากจะเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณก็ลังเลนะคะไพ่บอกว่าคุณก็ลังเลสองจิตสองใจ จะยังไงอะ เขาทักมาเขาจีบเราอะ แล้วเขาจะทำให้เราเครียดอีกไหม มันจะมีเรื่องกลุ้มใจอีกไหม มันจะมีปัญหาอะไรอีกไหม คือคุณรักตัวเองแล้วตอนเนี้ย นะคะ คุณรู้ว่าความรักมันสำคัญมันมีค่า คุณก็เลยเก็บไว้กับตัวก่อนนะคะ คุณไม่กล้าเปิดใจ แม้จะมีใครบางคนพยายาม เข้ามาจีบคุณอย่างชัดเจนเลย แต่ไพ่บอกว่าคุณ ต้องการความถูกต้อง ต้องการความจริง ต้องการทุกสิ่งที่ จับต้องได้นะคะ ถ้าบางคนบางเคสเคยไปเจอกับความรักที่ เรียกได้ว่าไม่มีสถานะ หรือทำให้คุณคลุมเครือ คุณก็จะแบบไม่เอา นะคะ คุณจะเช็คให้หมดเลยว่าเขาโสดโสดจริงไหม มีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่า มีคบซ้อนไหม หรือแต่งงาน หรือยัง แต่งแล้วหย่ายัง หย่าจริงไหม มีใบหย่าหรือเปล่า คุณจะตรวจอย่างถี่ยิบทีเดียว คุณคิดมาก แล้วคุณก็นิ่ง นิ่งมากด้วย เพราะคุณเหนื่อย เหนื่อยล้ากับการที่ จะต้องมาเจอกับปัญหาสารพัดเนี่ย นะคะ สำหรับกรณีของคนที่เคยมีความรักที่ผูกพันกันแล้วต้องจากกันไปเนี่ย คุณก็เจ็บอ่ะ คุณก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอีก เพราะมันทำให้คุณเนี่ย move on ไม่ได้เลยอ่ะ มันทำให้เหมือนแบบมันทำให้คุณเสียใจอยู่ตรงนั้นอ่ะ อยู่กว่าจะทำใจได้นี่มันแย่มากอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องการคนที่เห็นคุณค่าในความรักแท้จริงๆ ถามว่ามีไหมมี แต่ไม่ง่ายเลย เนี่ยเหมือนที่พี่ไพ่ให้ keyword มาเลยอะว่ามีประตูบานหนึ่งนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดออกไปหรือเปล่า จะกล้าเข้าไปไหมนะคะ จะกล้าเปิดใจไหม ไพ่บอกว่ามีนะคะ ไพ่ทาโร่ก็มา confirm ว่ามี งั้นถามพี่ไพ่ดีกว่าว่า สุดท้ายแล้วคุณจะกล้าเปิดใจเปิดประตูหัวใจไหมคะ จะกล้าไหม เด็กถือเหรียญ Justice สามเหรียญ มีแนวโน้มที่คุณจะเปิดใจนะคะ แต่เหมือนใช้เวลานานมาก นานมากอะ กว่าคุณจะแบบ เปิดรับใครเข้ามา แล้วคนที่จะเข้ามาหาคุณจะมาจู่โจม จีบคุณหรือทำทะลึ่งตึงตังกับคุณ คุณไม่เอาเลยนะ คุณไม่ชอบคุณจะกลัว คุณจะไม่ชอบคนที่แบบ รักแรงโกรธแรงเกลียดแรง นะคะ นิสัยแบบ ติดการพนันหรือชอบเที่ยว นะคะกิเลสตัณหาเยอะนี่คุณไม่เอา หรือคนไหนที่ดูแล้วไม่น่าไว้วางใจ เช่นแบบหน้าตาดี มีเสน่ห์ เจ้าชู้ คุณก็ไม่เอา นะคะ คุณเหมือนแบบดูดูไปก่อน นะคะ คุณก็จะตามส่องตามดู ทุกคนอะที่คุณคิดว่าน่าสนใจ นะคะ แต่คุณก็ยังไม่เปิดใจซะทีเดียว เพราะเหรียญมันยังอยู่ในมือคุณอยู่เลยอะนะทำท่าเหมือนจะแง้มๆอะ แต่ก็ไม่หยิบยื่นให้ใครอะนะคะ คิดคิดแล้วคิดอีก ชั่งตวงวัดนะ เอายังไงดี เอายังไงดี คุณก็ตัดสินใจ แต่สุดท้ายอาจจะเข้ามาคุยได้นะ แต่คุยกันผ่านหน้าที่การงานก็ได้ หรือผ่านเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ หรือผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ก็ได้ เขาคนนี้จะต้องแบบให้เกียรติให้คุณค่าคุณมากๆ แล้วเขาจะต้องทำงานหนักมากในความสัมพันธ์อ่ะ ไม่ง่ายเลยนะในการที่จะติดต่อกับคุณ หรือการที่จะให้คุณเปิดใจอ่ะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันผ่านงานศิลปะก็ได้นะคะ เห็นไหมเหมือนคนเนี่ย3คนไปนั่งไปยืนดูนิทรรศการหรือไปยืนในโบสถ์ชื่นชมกับศิลปะ ฝาผนัง หรืออาจจะช่วยกันทำงานช่วยกันทำบางสิ่งหรือปรึกษาหารือกัน ก็ได้ มันจะเป็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อน หรือเป็นคู่คิด นะคะ ช่วยเหลือเป็นษากันมากกว่านะคะ นี่คือบทเริ่มต้นของคุณที่คุณจะแบบ เริ่มแง้มหัวใจตัวเอง แต่จะไม่เป็นความรักซะทีเดียว เพราะคุณจะแบบวางตัวเยอะมาก แล้วจะมีใครเข้ามา ทลายกำแพงคุณได้ไหม จะมีใครเข้ามาทลายกำแพงหัวใจคุณได้ไหมคะ สี่เหรียญ แปดเหรียญ ห้าไม้เท้า เก้าไม้เท้า คิงไม้เท้า หกดาบ เด็กดาบ มันไม่ง่ายนะ <laughs> มันไม่ง่ายเลยบอกเลย คุณดูแบบเหมือนเจ็บจบมา บางคนแบบเจ็บปวดปางตายอ่ะแสนสาหัสมาก คุณเลยรักตัวเองสุดๆน่ะ หวงแหนความเป็นตัวเองสุดๆนะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่ใจร้ายกับคุณ หรือเคยเจอคนที่แบบเอาเปรียบคุณเรื่องการเงินก็ได้นะคะ หวังผลประโยชน์จากคุณ คุณก็เลยแบบ กอดเก็บนะ กอดเก็บเงินของคุณไว้ คือ คิดเยอะคิดหนักอะนะ กว่าจะทำงานหาเงินมาได้แต่ละบาทเนี่ย ฉันต้องบรรจงแค่ไหน ฉันต้องใช้เวลาแค่ไหน ฉันต้องประณีตแค่ไหน นะฉันพยายามทำทุกอย่างให้ตัวฉันเองยืนอยู่ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร นะคะ คุณเป็นคนที่แบบโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงินเรื่องการงานอย่างเดียว นะคะ คุณมีหัวศิลปะด้วยเห็นไหม การทำงานของคุณมันเนี๊ยบมากนะคะ คุณเจ๋งมากอ่ะ คุณดูรักตัวเองอ่ะแต่ในความรักตัวเอง ก็มีใครบางคนนะแอบมองคุณอยู่ นะคะ กลัวแล้วดูสิเขาเอาไม้ปิดอย่างเงี้ย ดูไม่รู้เลยนะว่าเป็นคนเนี่ยดูสิปิดแค่นี้มันมิดเหรอ เนี่ยแอบดูคุณอยู่ กลัวคุณเห็นเขาชอบคุณคนคนนี้ชอบคุณจริงๆนะคะมีแววว่าเขาจะเป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ เนี่ยเขาอยากจะมาพาคุณออกจากความทุกข์เศร้า นะคะอยากจะพาคุณไปเที่ยวอยากพาคุณไป สนุกสนานเนี่ยไปนั่งเรือล่องเรือกันความทุกข์ความเศร้าทั้งหลายทั้งปวงลอยไปแล้วลอยไปแล้ว นะมาลงเรือกับพี่ดีกว่าน้อง นะคะคนคนนี้จะเข้ามาเจาะหัวใจคุณเขาจะตามส่องตามดูคุณตลอดแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบดูน่ารักนะ เป็นเด็กดื้อแต่เป็นเด็กดื้อที่แบบ ร่าเริงสดใสอ่ะดื้อในที่นี้คือ สไตล์เขาคือกล้าไงกล้ามาคุยกับคุณในขณะที่คุณคนอื่นไม่กล้า เพราะคุณดูดีแล้วคุณก็ดูเก็บตัว นะคะมีโลกส่วนตัวสูงแต่เขาจะกล้าเพราะเขาเป็นนักวางแผนด้วยนะคะจากคุณคนที่แบบ ไม่เอาอ่ะไม่อยากคุยอ่ะเธอคุยกับฉันเพราะอะไร เธอจะมาหวังผลประโยชน์จากฉันใช่ไหม ต้องการอะไรต้องการเงินฉันหรอหรืออะไร คือคุณก็ห่วงเนื้อห่วงตัวห่วงเงินของคุณด้วย นะคะแต่คนเนี้ย เขาจะเจาะคุณให้ได้เขาจะใช้ความร่าเริงสดใสและความช่างพูดของเขาอะนะคะ ทะลวงใจคุณเขาจะพูดกับคุณตรงไปตรงมานะคะ มีเข้ามา และเขาคนนี้ นะคะ มีลักษณะอย่างไรคนที่จะเข้ามาทลายกำแพงหัวใจคุณ ว้าวเจวิล น่าหลงไหลเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ ดูมีเสน่ห์มีเซ็กแอพพิลสูงมากนะคะแล้วก็ โอ้มีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคนคนนี้หน้าตาดีอ่ะบอกเลยหน้าตาดีมาก อาจจะทำงานเกี่ยวกับเทาๆก็ได้นะ หรือทำงานกลางคืนก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีบุคลิกที่แบบ ใครเห็นใครก็ใจละลายอ่ะนะคะเป็นคนพูดเก่ง นะคะ Tower เป็นคนที่แบบ บางทีก็ นึกจะทำอะไรก็ทำ นึกจะไปไหนก็ไป นะคะ เรียกได้ว่าการเดินทางกับเขาอ่ะ เป็นเรื่องปกติชีพจรลงเท้านะคะอาจจะเป็นคนแดนไกลได้นะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคนที่ บางทีก็คิดเยอะเหมือนกันนะ คิดเยอะ มีเรื่องให้เขาต้องตัดสินใจพอสมควรเหมือนกัน 5 ดาบ คนคนนี้เป็นคนที่ ไม่ค่อยยอมแพ้ใครนะ เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงง่าย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ได้นะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับ การก่อสร้างอาคาร หรือทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้ ทำงานเกี่ยวกับ กู้ภัยก็ได้นะคะ ทำงานต่างประเทศได้ เป็นคนที่ ใครมาเอาเปรียบไม่ได้ เขาไม่ยอมแพ้ นะคะ ต่อให้มีปัญหาแค่ไหนเขาก็จะฝ่าฟันไป เป็นนักคิดนักจอมวางแผนด้วย เป็นคนใจดีนะ อีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบทำบุญ อ่อนโยน โอ้โห เป็นคนรักความถูกต้องเป๊ะเป๊ะเลย ตรงกับที่คุณต้องการเลย คนคนนี้ไม่เอาเปรียบใครนะ ถึงภาพพจน์ภายนอกเขาจะดูแบบเจ้าชู้ ดูเล่ห์เหลี่ยม นะคะ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ สลึงเดียวก็ไม่โกงอ่ะ แล้วยังไงอีกคะ ขออีกหนึ่งใบ เป็นคนที่ให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ดีนะคะ เป็นนักคิดนักวางแผนชอบทำงาน และก็อาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะคะ ถูกที่ถูกเวลา เนี่ยอาจจะเจอกันตามโบสถ์วิหารก็ได้หรือตามงานศิลปะ นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปเจอกันตัวเป็นๆก็ได้นะ อาจจะเจอกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์แล้วคุณอาจจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน สนใจเรื่องการแต่งบ้านแต่งห้องสไตล์วินเทจหรือสนใจเรื่องการสะสมของเก่างาน rare item นะคะ งานยุโรปอะไรก็ว่าไป หรือบางคนอาจจะไปปะกันแถมในสถานที่ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับศิลปะก็ได้นะคะ เนี่ยแหละ คุณกับเขาอะ เจอกันถูกที่ถูกเวลา นะคะ และเขาคนนี้นะคะ จะชนะใจคุณไหม สุดท้ายแล้วคนคนนี้จะชนะใจคุณได้ไหมคะ 10ไม้เท้า 4เหรียญ 1เหรียญได้สิ เขาไม่ปล่อยอยู่แล้วอ่ะ เขามาขนาดนี้แล้วอ่ะ ดูเขาแบกมาสิ ไม่ง่ายเลยนะ การเข้าหาคุณเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณจริงๆ ดูสิ เขาต้องข้ามน้ำข้ามทะเล หรือต้องขับรถ หรือต้องแบกอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยสัมภาระ แต่เขาก็มา หาคุณน่ะ เพราะเขารักคุณ คนคนนี้รักและหวงแหนคุณมากๆนะคะ เขา มองคุณ มาเนิ่นนานแล้วด้วยนะคะ ดูเหมือนเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะ เขาอยากดูแลคุณ นะคะ เนี่ยเขากับคุณน่าจะมีการเริ่มต้น คำพูดการติดต่อสื่อสารที่มันจับต้องได้ มีการนัดเจอกันนะคะ มีการพบเจอกัน มีการพูดคุยกันเป็นทางการ ไม่ค่อยคุยเล่นสักเท่าไหร่ เพราะเขาคนนี้มองว่าคุณมีโลกส่วนตัวสูง เขาจะผลีผลามเข้าหาคุณไม่ได้ นะคะ เขาต้องพยายามทำให้คุณเห็น เขาต้องพยายามทำให้คุณรู้ว่าเขาเป็นคนชัดเจนจริงจังนะคะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะ ทลายกำแพงหัวใจคุณได้นะเนี่ย ด้วยความมั่นคง ด้วยความพยายามของเขานะคะ เยอะมากๆเลย เขาไม่ท้อถอยเลย ลุยเดินหน้านะคะ สุดท้ายแล้วความรักของคุณจะลงเอย แบบไหน happy ending ไหมอย่างหรืออย่างไร เรามาดูกัน Temperance อุ้ย10ถ้วย King Emperor แน่เพราะคนเดิมเลยเนี่ยอีตาคนเนี้ย แน่นอนเลยนะอีตาคนเนี้ยอีตาคนที่แบบเคยแอบซุ่มดูคุณอยู่อะนะคะ เนี่ยแอบดูแล้วดูอีกดูเนิ่นนานแล้วด้วยแล้วพยายามที่จะเข้าหาคุณ ค่อยๆบรรจงสร้างความสัมพันธ์ค่อยๆพูดค่อยๆคุยค่อยๆเตาะไปเรื่อยๆ นะคะเขารู้ว่าคุณมีกำแพง เนี่ยคนนี้แหละนะคะ เขาจะมาดูแลคุณ เขาคิดอย่างเดียวว่า คุณคือคนที่มีคุณค่ามากๆนะคะ เขารู้ว่าการจีบคุณมันไม่ง่ายแต่เขาก็จะใช้ความพยายามใช้ความมานะอุตสาหะนะคะค่อยๆเริ่มสร้างความไว้ใจให้กับคุณให้คุณสบายใจเขาจะมีความเป็นผู้นำมากๆเลยนะแต่จริงๆเขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน นะคะ เนี่ยเขาจะมาเยียวยาหัวใจคุณเขาจะมาเติมน้ำเห็นไหมเหมือนเติมน้ำในแก้วให้กับคุณน้ำก็คือความรักการสื่อสารคำพูดนะคะใส่ถ้วย นะคะคือน้ำใจคือความรักที่แสนดีอบอุ่นอยู่เคียงข้างกันไม่ห่างไปไหน เนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่มั่นคงมากคุณจะได้ความรักที่แบบมั่นคง นะคะจริงจัง แต่มีข้อแม้ว่า คุณที่มีพลังงานฝ่ายหญิงอ่ะคุณจะต้องแบบ เหมือนเป็นแฟนเขาแล้วก็เป็นลูกเขาไปในตัวเพราะเขาเป็นคนที่ชอบ ดูแลออกแนวชอบดูแลบังคับก็ได้นะบงการก็ได้แต่ว่า เขาจะไม่ถึงขนาดที่เผด็จการกับคุณหรอกแต่อะไรก็ตามเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้นำไง นะในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ การเงิน หรือการ ทำทุกอย่างอะค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้านอะไรก็ตามที่คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวจะทำคนคนนี้เขาจะทำเขาถือว่าเป็นหน้าที่ของเขาเป็นความรับผิดชอบของเขานะคะ ความรักของคุณจะจบกันแบบ happy ending เห็นไหม10ถ้วย นะคะคุณจะรักกันหวานชื่นดูดดื่มเลยอ่ะคุณจะได้มีความสุขอีกครั้งอ่ะเหมือนใจฟูเหมือนมีการเติมเต็มอ่ะนะคะโดยเขาคนนี้ จะเข้ามา เป็นรักแท้ของคุณนะคะหากคุณมีพลังงานฝ่ายชายคุณก็จะได้ผู้หญิงที่แบบ น่ารัก จิตใจอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ อาจจะขี้งอนขี้น้อยใจบ้าง เพราะเธอก็เป็นคนที่บอบบาง นะคะ มีอะไรก็ไม่ค่อยจะพูด แต่เธอก็ไม่ได้งอแงมากนะ เธอก็แบบรักคุณน่ะ เวลาเธอรักใครเธอก็รักจริง อยากดูแล ชอบปฏิบัตินะคะ ก็จะคอยถามว่าเออทานข้าวไหมเหนื่อยไหม คอยเอาใจใส่คุณน่ะ จะลงเอยแบบ10ถ้วยอะ เป็นความรัก ที่ที่สุดแล้วอะรักกันแบบอยู่กันตลอดไปนะคะ มีลูกมีหลานด้วยกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่น และรักกันมากด้วย โชคดีเลยเนี่ยเห็นไหม บทจะมาก็มาแบบดีเลยอะหลังจากที่คุณผ่านเรื่องราวเลวร้ายไปแล้ว คุณจะได้พบกับรักครั้งใหม่ ที่มั่นคงอบอุ่นนะคะ และยั่งยืนตลอดไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามีราศีอะไรบ้าง ราศีแรกราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 23 สิงหาถึงวันที่ 22 กันยา เป็นธาตุดิน ราศีที่2นะคะ ราศี เมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 20 มีนาถึงวันที่ 19 เมษาเป็นธาตุไฟ และราศีที่3คือราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กรกฎาคมถึงวันที่ 22 สิงหาเป็นธาตุไฟ และราศีสุดท้ายคือ ราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 มีนาเป็นธาตุน้ำนะคะ หรือจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ ราศีไหนก็ได้ หมอเปิดไพ่เพื่อเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงวันเวลาที่สำคัญระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นช่วงวันเวลาเดือนไหนนะคะ ช่วงวันเวลาที่สำคัญระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นช่วงวันที่ 24 ตุลาถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ จะมีการ ติดต่อสื่อสารการกลับมาใหม่ rebirth นะคะ จบหรืออาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะจะติดต่อกลับมาใหม่คนเก่าที่คุณยังรักและผูกพันอยู่ หากคุณไม่มีคนเก่าก็เนี่ยแหละเป็นการกลับมาของคู่แท้ของคุณจากอดีตชาตินะคะจะกลับมาในช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้พบเจอกัน นะคะหรืออาจมีการพูดคุยกัน นะคะ ให้ Angel Answer นะคะอยากบอกอะไรคุณคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้า อยากบอกอะไรคุณคะ Listen to your intuition นะฟังเสียงภายในของคุณนะคะเสียงในหัวคุณนั่นแหละสัญชาตญาณภายในของคุณ นะคะแล้วก็อย่าหยุดคุณกำลังทำอะไรอยู่อย่าหยุดนะคะทำต่อไป opportunity โอกาสที่ดีกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะไม่ว่าเงินงานความรัก the situation will improve นะคะสถานการณ์มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น take action ไพ่เน้นย้ำให้คุณลงมือทำนะคะ และ Reconsider นะคะ แล้วก็ลองมีบางเรื่องที่คุณคิดว่ามันไม่แน่ใจหรือเอ๊ะทบทวนตัดสินใจใหม่นะคะ เพราะถ้าสิ่งที่ดีมันจะไม่ต้องเอ๊ะแล้ว get more information หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และ romance ความโรแมนติกนะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เสียงน้องนกมาอีกแล้ว เหมือนที่พี่ไพ่บอกตั้งแต่ต้นเลยอะนะคะ ที่เป็น keyword อะจบด้วยสตรอเบอรี่คือความโรแมนติกนะคะ ความหอมหวานช่วงเวลาที่จะได้ไปเดทไปนัดไปดินเนอร์กันนะคะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนี้ ยังไงก็ตามนะคะ หมอก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆ แล้วพบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ